ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ฤกษ์ดี วันเดียวเท่านั้น วันพระพุทธเจ้าเปิดโลก แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด บุญใหญ่ที่ชาวพุทธห้ามพลาด ท่านผู้ฟังครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี ว่าคนไทยส่วนใหญ่ มักจะนับถือศาสนาพุทธ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยครับ ที่ชาวไทยจะให้ความสำคัญกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา อย่างวันออกพรรษาที่ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี โดยหลังจากวันออกพรรษาประมาณหนึ่งวัน ก็จะเป็นวันตักบาตรเทโว ที่เชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังโลกมนุษย์ และเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนต่างร่วมกันมาทำบุญวันออกพรรษากันอย่างเนืองแน่นเป็นประจำทุกๆปี และยังสืบทอดประเพณีกันมาอย่างยาวนาน ทำให้ก่อนจะถึงวันออกพรรษา จะต้องเตรียมของทำบุญออกพรรษา หรือทำบุญตักบาตรเทโวนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ การตักบาตรเทโวนับว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หลายคนคงเคยได้ยิน หรือเคยปฏิบัติกันมาบ้างแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีพุทธศาสนิกชนมากมาย ที่มารวมตัวกันใส่บาตรในเช้าวันนั้น ที่อีกหลายคนก็ยังไม่ทราบครับ ว่าตักบาตรเทโวคืออะไร เป็นวันสำคัญอย่างไร และเราจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง ท่านผู้ฟังครับ ความหมายของการตักบาตรเทโว โดยพิธีตักบาตรเทโวโรหณะในปัจจุบันนั้น จะเริ่มตั้งแต่รุ่งอรุณ หลังออกพรรษา พระภิกษุสามเณรจะลงทำวัดในอุโบสถ พอพระอาทิตย์ขึ้น ก็สมมุติว่าพระลงมาจากบันไดสวรรค์ บางทีก็มีดนตรีบรรเลง เปรียบเสมือนเทวดาบรรเลง ขับกล่อมตามส่งพระพุทธเจ้า จะมีผู้คนบางคน แต่งตัวเป็นพวกยักษ์ เทวดา อินทร์ พรหม นางเทพธิดา นำหน้าขบวนพระภิกษุสามเณร ชาวบ้านก็จะใส่บาตรด้วยอาหารหวาน อาหารคาว ข้าวต้มลูกโยน ข้าวต้มมัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพิธีนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับ การตักบาตรเทโว ซึ่งหมายถึงการเสด็จลงจากเทวโลกของพระพุทธเจ้า ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็จะเสด็จไปประกาศพระศาสนา ในแคว้นต่างๆทั่วชมพูทวีป ตลอดจนไปทรงเทศนาโปรดพระพุทธบิดา และพระประยุรญาติทั้งหลาย ให้บรรลุมรรคผล ตามสมควรแก่อุปนิสัยของแต่ละคน แล้วพระองค์ก็ได้ทรงรำลึกถึงพระมารดา ซึ่งได้สิ้นพระชนม์ไป ตั้งแต่พระองค์ประสูติได้เจ็ดวัน ทรงดำริที่จะสนองคุณพระพุทธมารดา ดังนั้น จึงได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาอยู่หนึ่งพรรษา พอถึงแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด หลังออกพรรษาหนึ่งวัน พระองค์จึงได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาประทับที่เมืองสังกัสสะ ประชาชนต่างก็พากันไปเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อทำบุญตักบาตรกันอย่างเนืองแน่น ด้วยเหตุนี้เองครับ พุทธศาสนิกชน จึงถือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้า เสด็จจากเทวโลกมาสู่เมืองมนุษย์เพื่อโปรดสัตว์ ชาวบ้านทั่วไปเรียกวันนี้ว่า วันพระพุทธเจ้าเปิดโลก หมายถึงเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงเปิดให้โลกทั้งสาม ได้สามารถมองเห็นซึ่งกันและกันได้ประกอบด้วย สวรรค์โลกมนุษย์โลกและนรกโลก เป็นวันแห่งอิสระเสรีภาพของเหล่านางฟ้าเทพบุตรเทพธิดาในแดนสวรรค์ ตลอดจนเหล่าภูตผีปีศาจเปรต และอสุรกายทุกรูปทุกนาม ในแดนนรกภูมิ ที่จะสามารถไปไหนมาไหนก็ได้ครับ วันที่พระพุทธองค์เสด็จลงจากดาวดึงส์นั้น พระองค์ก็ได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่ง คือขณะที่พระองค์ประทับยืน อยู่ที่บันไดแก้ว ทรงทอดพระเนตรไปทางทิศเบื้องบนเทวโลกและพรหมโลกก็เปิด มองเห็นโล่ง เมื่อทรงทอดพระเนตรไปในทิศเบื้องต่ำ นิรยโลกทั้งหลายก็เปิดโล่ง ในครั้งนั้น สวรรค์มนุษย์และสัตว์นรก ต่างก็เห็นซึ่งกันและกันทั่วจักรวาล ครับภาพนี้อยู่ในเหตุการณ์ตอนเดียว กับวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่เรียกเหตุการณ์ตอนนี้ว่า พระพุทธเจ้าทรงเปิดโลก โลกที่ทรงเปิดในเหตุการณ์คราวนั้นมีสามโลก คือเทวโลกมนุษย์โลก และยมโลกครับ ซึ่งเทวโลกก็หมายถึง ตั้งแต่พรหมโลก ลงมาจนถึงสวรรค์ทุกชั้น มนุษย์โลก ก็คือโลกมนุษย์เรา และยมโลก ซึ่งอยู่ทางเบื้องต่ำ คือนรกทุกขุม จนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกครับ พระพุทธเจ้าขณะเสด็จจากสวรรค์ ทอดพระเนตรดูเบื้องบนโลกทั้งมวล ตั้งแต่มนุษย์ก็สว่าง โล่งขึ้นไปถึงเทวโลก เมื่อทรงเหลียวไปรอบทิศ รอบด้าน สากลจักรวาล ก็โล่งถึงกันหมด และเมื่อทอดพระเนตรลงเบื้องล่าง ความสว่างก็เปิดโล่ง ลงถึงนรกทุกขุม ผู้อาศัยอยู่สามโลก ต่างก็มองเห็นกัน มนุษย์เห็นเทวดา เทวดาเห็นมนุษย์ มนุษย์และเทวดาเห็นสัตว์นรก สัตว์นรกต่างก็เห็นเทวดาและมนุษย์ แล้วต่างเหลียวมองดูพระพุทธเจ้า ผู้เสด็จจากสวรรค์ด้วยพระเกียรติอันยิ่งใหญ่ ครับ คัมภีร์ธรรมบทที่พระพุทธโฆษาจารย์เป็นผู้แต่ง ได้บอกว่า วันนี้คนทั้งสามโลกได้เห็นแล้ว ที่ไม่อยากเป็นพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเลยสักคน ปฐมสมโพธิพรรณนาไว้ยิ่งกว่านี้เสียอีก คือว่าครั้งนั้นเทพยดา มนุษย์ และสัตว์เดรัจฉาน กำหนดที่สุดมดดำมดแดง ซึ่งได้เห็นองค์พระชินสีห์และสัตว์คนใดคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ปรารถนาพุทธภูมินั้น ไม่ได้มีเป็นอันขาด ครับ เหตุการณ์นั้น เมื่อเหล่านางฟ้า เทพบุตร เทพธิดาทั้งหลาย ได้ทราบข่าวอันเป็นมงคลยิ่ง จึงได้รวมตัวกันประกอบพิธี กวนข้าวมธุปายาส เป็นข้าวที่กวนผสมกับน้ำผึ้ง เรียกว่าข้าวทิพย์ พิธีกวนข้าวทิพย์นี้ จะต้องกระทำกันในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เพื่อแจกจ่ายให้แก่เหล่านางฟ้า เทพบุตร เทพธิดา ได้นำไปใส่บาตรถวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จพระราชดำเนินลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันสำคัญในวันออกพรรษา วันแรกนี้ว่าวันตักบาตรเทโวโรหณะ โดยชาวบ้านเรียกวันนี้สั้นๆว่า วันตักบาตรเทโวนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ประเพณีวันตักบาตรเทโวโรหณะนั้น พุทธศาสนิกชนต่างถือปฏิบัติด้วยการทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหาร ดอกบัว ข้าวต้มโยน ข้าวสารอาหารแห้ง เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่บิดามารดา ญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดจนอุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เพื่อตนได้รับส่วนบุญส่วนกุศล อันจะก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ทั้งแก่ตนเองและครอบครัว และก็ได้ทำสืบต่อกันมาเป็นประเพณีจนทุกวันนี้ครับ และเรียกว่าวันตักบาตรเทโว ต่อมาเมื่อพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่มายังประเทศไทย พุทธศาสนิกชนก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปหนึ่งองค์ นำหน้าแถวพระสงฆ์ ส่วนประชาชนผู้มาใส่บาตร จะยืนนั่งสองแถว หันหน้าเข้าหากัน โดยเว้นระหว่างกลางไว้ เพื่อพระสงฆ์เดิน สำหรับของที่นำมาใส่บาตรนั้น อาจจะแตกต่างกันบ้างครับ บางแห่ง นิยมทำข้าวต้มลูกโยน ซึ่งทำจากข้าวเหนียว ห่อด้วยใบมะพร้าว ไว้หางยาว เพื่อสะดวกในการโยนใส่บาตร ครับการตักบาตรเทโวนี้ บางวัดก็ทำในวันออกพรรษา คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด บางวัดก็ทำในวันรุ่งขึ้น คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ทางนี้ก็แล้วแต่ความตกลงร่วมใจ ทั้งทางวัดและทางบ้าน พิธีที่ทำนั้น ทางวัดอัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานในบุษบก ซึ่งตั้งอยู่บนล้อเลื่อนหรือคานหาม มีบาตรขนาดใหญ่ใบหนึ่ง ตั้งไว้หน้าพระพุทธรูป มีคนลากล้อเลื่อนไปช้าๆ นำหน้าพระสงฆ์สามเณร ซึ่งถือบาตรเรียงไปตามลำดับ พุทธศาสนิกชนต่างก็นำข้าวปลาอาหาร ทั้งข้าวหวาน มาเรียงรายกันอยู่เป็นแถว ตามแนวทางที่รถบุษบกเคลื่อนผ่าน เพื่อคอยตักบาตรกันครับ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับวิธีปฏิบัติตนในวันออกพรรษา สิ่งแรกที่เราคุ้นเคยนั้น และมักจะปฏิบัติกันอยู่แล้ว นั่นก็คือ การทำบุญตักบาตรออกพรรษาครับ ด้วยการนำภัตตาหารไปถวาย หรือใส่บาตรให้แก่พระภิกษุสงฆ์ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งการทำบุญตักบาตรวันออกพรรษานี้ ถือเป็นสิ่งที่ดีงาม เพราะว่าในขณะที่เรา กำลังทำบุญอยู่นั้น จิตใจของเราจะมีความเป็นกุศล มีความตั้งมั่น ตั้งใจที่จะทำบุญ รู้จักระลึกถึงผู้อื่น และต้องการจะแบ่งปัน นอกจากนี้แล้วนะครับ จะมีความเชื่อของชาวพุทธอีกส่วนหนึ่งด้วยว่า หากถึงวาระที่เราเสียชีวิตไปแล้ว สิ่งของที่เรานำไปทำบุญหรือตักบาตร ก็จะส่งผลให้เราได้รับสิ่งของเหล่านั้น ในโลกหลังความตายด้วย และจะไม่ได้อดอยาก โดยเปรียบเสมือนกุศโลบาย ให้เราหมั่นสร้างบุญกุศลอยู่เป็นประจำ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ กิจกรรมที่สอง คือการทำบุญตักบาตรเทโว หลังวันออกพรรษา ครับ หลังจากออกพรรษาหนึ่งวัน ซึ่งตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด หรือวันตักบาตรเทโวโรหณะ อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วในตอนต้น ว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาที่โลกมนุษย์ ดังนั้นนะครับ จึงทำให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้พร้อมใจกัน มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโว จนกลายเป็นประเพณีทางศาสนาพุทธที่ชาวไทยสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันครับ ดังนั้น การทำบุญตักบาตรเทโว จึงเป็นการปฏิบัติตนในวันออกพรรษา ที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งครับ กิจกรรมที่สามนะครับ คือเข้าวัดฟังธรรมเทศนา ปฏิบัติธรรมในวันออกพรรษาครับ การปฏิบัติตนวันออกพรรษา วิธีต่อมา ก็คือการเข้าวัดฟังธรรมเทศนา ปฏิบัติธรรม เพื่อช่วยขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใส เป็นกุศล และเข้าใจความจริงของชีวิตครับ โดยการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต โดยระหว่างที่เราฟังธรรมเทศนา หรือปฏิบัติธรรมอยู่นั้น ก็จะต้องมีความตั้งใจ และพยายามทำความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนด้วยครับ จึงจะเกิดเป็นบุญกุศลให้กับตนเองเพิ่มมากขึ้นครับ แต่กิจกรรมที่สี่ คือการทำความสะอาดบ้านในวันออกพรรษา ท่านผู้ฟังครับ ในส่วนวิธีปฏิบัติตนในวันออกพรรษาข้อนี้ และหลายคนจะสงสัย ว่าทำไมถึงเป็นสิ่งที่ควรทำ เหตุผลก็เพราะว่า เมื่อเราได้ทำบุญสร้างกุศล อันมีจิตใจที่บริสุทธิ์ ดังนั้น บ้านเรือนที่เราอาศัยอยู่ ก็ควรปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดเหมือนใหม่ เช่นเดียวกับจิตใจของเรานั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ วันออกพรรษา ถือเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุผลสำคัญสี่ข้อนี้ครับ หนึ่ง หลังจากวันออกพรรษานี้ พระสงฆ์จะได้รับพระบรมพุทธานุญาตให้จาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ สอง วันออกพรรษานี้ พระสงฆ์ได้ร่วมปวารณา เปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุว่ากล่าวตักเตือน ในเรื่องความประพฤติของตน เพื่อเกิดความบริสุทธิ์ ความเคารพนับถือ และความสามัคคีกันครับ สาม เมื่อออกพรรษาแล้ว พระสงฆ์จะได้นำความรู้จากหลักธรรม และประสบการณ์ที่ได้รับระหว่างพรรษาไปเผยแผ่แก่ประชาชน และความสำคัญสุดท้าย คือพุทธศาสนิกชนได้นำแบบอย่าง ไปทำปวารณา เปิดโอกาสให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนตนเอง เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาตน และสร้างสรรค์สังคมต่อไปครับ
ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ